สองสามสวัสดีค่ะทุกคนแก่แล้วนะคะจากพี่พี่ซาฟีนานะคะ วันนี้นะคะพี่ซาฟีนานะคะก็จะมา
เอาเดี๋ยว
มาชมห้องของ อ่า
ห้องกินอาหาร
ห้องกินอาหารของอุมเราะห์นะคะ ของบรรยากาศของอ่ามาดีนะ
เดี๋ยวป้า ป้านางเดียว
ของมาดีนะนะคะ ของมาดีนะ
ป้านางเดียวนะเนี่ยก็ก็แล้วเดี๋ยว
แล้วก็ มาดีนะของเรา เราจะไปอุมเราะห์เราก็ต้องมีมาดีนะ นะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปชม รอบๆนี้กันนะคะ เริ่มจากฝั่งนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคนนี่นะคะ คนที่มากินอาหารตอนเช้าตอนเย็นตอนเที่ยงมื้อเย็นมื้อเที่ยงนะคะ แล้วก็ มีทั้ง มีทั้งสามมื้อเลยนะคะ มาดูนี่กันเลยค่ะ มันไม่ตามพี่มา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นครีมค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ตรงนี้เป็นครีมนะคะ กินได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องชิมไม่ต้องชิม
อันนี้ก็เป็นน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลทราย มันเป็นน้ำตาลทรายนะคะเห็นไหมอ่ะสีขาวๆส่วนข้างบนหนูไม่รู้เป็นอะไรเนาะ
เห็นเห็นโอเคไม่ต้อง กาแฟ
ข้างบนไม่ก็เป็นกาแฟ แล้วก็มีม้ามีเอ่อชานะคะ มาดูมาดูแก้วกันตรงนี้กันก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแก้วไม่ ไม่เห็นไม่เห็น นี่นะคะก็จะเป็นแก้ว นี่นะ
อ่าโอเคอ่ะ
แก้วเยอะแยะมากเลย ต่อไปเราไปดูกันนะอีกทีเอา
เครื่องดื่มน้ำร้อนน้ำร้อน
อันนี้เป็นเครื่อง
น้ำร้อน
อันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ นี่นะก็น้ำร้อนสองนะคะ
อ่ะนี่น้ำน้ำส้ม
อันนี้เป็นน้ำส้มนะคะ น้ำส้ม
โอเคเราไปดูในฝั่ง
แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้คือแก้วอีกแล้ว นะคะ แล้วก็จะมาไป
นี่มีคนที่มาร่วมอุมเราะห์กับเรา
เดี๋ยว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 เขาพาไปเดินตะวาฟตอนเย็นนะจ๊ะ
ได้
จ๊ะเอ
ค่ะ
อใช่ค่ะ
ไปดูกัน
<laughs> เดินนำไปเลยครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ไม่ต้อง
โต๊ะ
เอาเอาเอา เจตังอาหารเจตังอาหาร
ตามมา ตามมาสิ ตาม ตรงนี้ก็จะเป็นจานนะคะ นี่เป็นจานนะคะ นี่เป็นจาน
โอเค
เป็นจานแล้วก็นี่ก็จะเป็นช้อน สำหรับไว้กินอาหารส่วนอันนี้เป็นที่
ไปไปดิไม่ต้องดูที่ร้านไปไป
อันนี้เป็นที่ใส่น้ำแกงนะคะ
น้ำซุปโอเค
น้ำซุปน้ำซุปน้ำแกง
นี่ของกินบอกเลย
นี่ของกินนะคะ
เออได้ปลาก็ไม่รู้จักไปทำไมต้อง อะไรหรอกเพื่อจะบอกว่าตอนนี้ตาตะวันนี้ต้องกินก็พอแล้ว
นี่นะคะเป็นของกินทั้งหมดเลย นี่นะนี่นะ ตรงนี้ก็เป็นสโป๊ะนะคะกระโปะเห็นไหม น่ากินอ่ะ <laughs> มาดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
อย่าจับอย่าจับ
ตรงนี้เป็นขนมปังนะคะเป็นขนมปังตรงนี้ก็จะเป็น เป็นอะไรอ่ะ
แยมแยม
อันนี้เป็นแยมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแครอทเป็นพวกผักแครอท เห็ด ผักอะไรอย่างนี้นะคะ
โอเคอันนี้คือคนจะมากิน
แล้วก็ แล้วก็แตงกวาแล้วก็พริกแล้วก็
อืม
เนยแล้วก็เนยนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ
อ่าน้องผักบุ้งยังไม่นะบอก
ไม่มีค่ะผัก
อ่ะหนูไปเชิญแนะนำหนูพาพาไปรู้จักเรานี่คนที่มากับทัวร์กับเราไป
ต่อเลยต่อเลย ต่อเลยต่อเลยค่ะ
สลามอะลัยกุม
สลามอะลัยกุมอะลัยกุมสลามลูก
อะไรกุมเราชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
เสื้อซาฟีนา
ชื่อกับพี่นะ
ค่ะ
หนูกะด้วยกะด้วย นี่ก็คือคนที่ร่วมเดินทางมากับเราใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้วค่ะ อืม
กับพี่นะกินข้าวยัง
ไม่ไม่
อ่าหนึ่งครับ
กับพี่นะกินข้าวยัง
กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วนะคะพริกเขาแล้ว
ยาวแล้ว คลิปยาวแล้วเอาลาก่อนลาไปก่อน
วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย